สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันนะครับ เป็นแนวทางเยอรมันประจำวันพฤหัสที่ 24 มิถุนายนนะครับ เมื่อคืนเยอรมันหลุดนะครับ เมื่อคืนเยอรมันหลุด เสียดายเหมือนกัน 3 ไป 3 มาตัวรอง 3 นะครับ เมื่อคืนนี้ โอเคครับ เยอรมันประจำวันที่ 24 นะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเนาะ และสำคัญครับ ถ้ามีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ข้อนี้สำคัญมากนะครับ สำหรับคนชอบเล่น3รัดก็พิจารณาดูนะครับ สำหรับคนชอบเล่นดาวก็ไปรอดาวเลย ไม่จำเป็นต้องปั่น3รัดก็ได้ครับ นอกจากท่านมีทุนเนาะ โอเคครับ เยอรมันวันนี้เด่น 5 ครับ 05 45 65 85 95 แล้วก็ 06 ครับ ร้อยมัด 0 ครับ ร้อยมัด 0 ครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับเยอรมันออกผล 22:50 น.โดยประมาณครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ พิจารณาก่อนตามนะครับ พิจารณาก่อนตาม ผมดูมันเปิดเบิ้ล น่าจะ 5 ชอบที่ 50 นะครับ 50 นะครับ ยังไงติดลืมติดเบิ้ล 00 ไป 1 หาง 00 ติดไปครับ 1 หาง ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเยอรมัน ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปคือดาวโจนส์นะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ